วันนี้เรามีลอนตาลนะคะ ลอนตาลอ่อนๆนะคะ จะ นำไป เชื่อมก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานสดแบบนี้ก็ได้นะคะ หน้าร้อนแบบนี้ต้องตาลเชื่อมนะคะ ทานคู่กับน้ำแข็ง ช่ำๆเลยค่ะ ถ้าจะให้ปอกง่ายนะคะ ใส่ช่องฟิตจนมันแข็งนะ แล้วก็ค่อยๆแงะ อันนั้นจะปอกง่ายมากค่ะ แต่วันนี้เราจะทานสดแบบนี้นะ เราก็เลยเอามาปอก ข้างในยังมีน้ำอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ลอนตาลสดของเราใหม่ๆช่ำๆเลยค่ะ อ่อนๆเลย